เป็นเรื่องที่ฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งนะครับ กับความเคลื่อนไหวของ Facebook ส่วนตัวของน้องแตงโม ซึ่งได้เสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ โดยรูปแรกนะครับ เป็นรูปน้องแตงโมที่หันหน้าเข้าสู่แม่น้ำนะครับ โบกมือพร้อมมี status ว่า หนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ ส่วน status ที่สร้างความน่าสะพรึงขึ้นมานะครับ เรายังไม่ไปไหน เรายังรอความจริงจากปากทั้ง 5 คนอยู่ แต่ถ้ายังไม่พูดความจริง เราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน ว่าเหตุเกิดบนเรือคืออะไร ลบข้อมูลมือถือ อย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้หรือไอ้เพื่อนรัก ในเวลาห่างกันไม่นาน มีคนใช้ Facebook ของแตงโมลงสตอรี่ เป็นรูปท้ายเรือลำที่เกิดเหตุ ในเวลาต่อมา เป็นอีกสตอรี่หนึ่ง นี่โมเองนะ ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไป โมจะทำให้ความจริงปรากฏ โมไม่ต้องการอะไร นอกจากความรัก ที่ทุกคนมอบให้โมในตอนนี้ ในเวลาไล่เลี่ยกัน มีการปล่อยคลิปในขณะที่น้องโมกำลังจะขึ้นเรือ ในส่วนของกระติก ในเวลาถัดมาได้เข้าให้การกับตำรวจ ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการปล่อยภาพดังกล่าว ซึ่งคุณแม่ของน้องแตงโม ก็ตอบคำถามนักข่าวคล้ายๆกับกระติกคือ ไม่รู้ ซึ่งกระติกก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่า จะทำการดำเนินคดี กับใครก็ตามที่ใช้เฟซบุ๊กของแตงโมสร้างความเสื่อมเสียให้กับตน ซึ่งข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมานั้น น่าจะสั่นสะเทือนวงการสืบสวน รวมถึงการกลับมาดำเนินการสอบสวนดำเนินคดี ในกรณีการเสียชีวิตของน้องแตงโมต่อไป และหวังว่าความเป็นธรรมและความจริงจะปรากฏขึ้นมา ขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากทุกช่องทาง ขอบคุณครับ